เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
เรามานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้นอยู่ไม่เกินความ นับหนึ่งถึงฝัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเฉลิมชัยภัทรธีรานนท์ชื่อเล่นชื่อเหลิมครับ ขณะนี้ ศึกษาอยู่ชั้นปวช แผนกช่างยนต์ครับ ก็ศึกษามาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ผมเลย มาลงเรียนหลักสูตรระยะสั้นกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ จนตอนนี้รู้สึกว่า อยากหารายได้พิเศษด้วยการเปิดร้านขนมไทยเป็นร้านขนมเล็กๆครับ แต่ว่าไม่รู้จะขายเป็นเมนูอะไรดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปปรึกษากับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ข้างในดีกว่าครับ
ก็มาถึงช่วงที่น้องเหลิมจะต้องโชว์ฝีมือการทำขนุนสอดไส้ข้าวเหนียว แหม ฟังแค่ชื่อ น้องเหลิมก็ทำท่าเริ่มจะถอดใจแล้วล่ะค่ะ ซึ่งขั้นตอนของการทำนั้นก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกน้องเหลิมจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจในส่วนของภาคทฤษฎีซะก่อนค่ะ เมื่อเข้าใจดีแล้วก็ได้เวลาที่น้องเหลิมจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ
ล้มแล้วลุกขึ้นยืนสู้กันใหม่ฉันยังคงอยู่ก้าวต่อไป ยากเย็นไม่กลัวตราบที่หัวใจยังไหวจะไปจะไปจะไป เรา มานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้น อยู่ไม่เกินความ นับหนึ่งถึงฝัน
หลังจากที่ได้เรียนรู้และทำความเข้าใจถึงขั้นตอนของวิธีการทำแล้ว น้องเหลิมก็ไม่รอช้าค่ะ รีบแกะขนุนออกจากรวงทันทีค่ะ จากนั้นนำข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จแล้วลงผสมกับกะทิ เคล้าผสมให้เข้ากัน นำขึ้นนึ่งอีกครั้งค่ะ ความพิเศษของเมนูขนุนสอดไส้ข้าวเหนียวก็อยู่ที่ขั้นตอนตรงนี้แหละค่ะ เมื่อข้าวเหนียวสุกแล้ว ตักข้าวเหนียวมูนใส่ลงไปในผลขนุนจนเต็มผลเตรียมไว้ จากนั้นละลายแป้งชุบกล้วยแขกกับน้ำเย็นให้เข้ากันค่ะ นำขนุนลงชุบในแป้งชุบกล้วยแขกจนทั่วชิ้น นำลงทอดในน้ำมันผสม ทอดจนกระทั่งสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักไว้ จัดใส่จานเสิร์ฟ รับประทานคู่กับซอสวานิลา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูขนุนทอดไส้ข้าวเหนียว น่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นเมนูที่แปลกและแตกต่างจากเมนูทอดร้านทั่วไปอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของรสชาตินั้น คงต้องให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ช่วยการันตีแล้วล่ะค่ะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com